สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากัน มาดู สภาพของ หน้าผาเล็กๆ ซึ่งตามหน้าผานี้ก็จะมี ต้นไม้หรือว่า พืชพันธุ์แปลกๆให้เราได้ดูกันช่วงหน้าฝนครับ อย่างอันนี้ก็ ถ้าเขาออกดอกนี่ดอกเขาจะ เล็กๆดอกเป็นช่อคล้ายๆนกกระยางสีขาว หรือว่าหงส์ขาว เป็นไม้ตระกูลไพรป่าเลี้ยวป่า แต่อันนี้เขาขึ้นอยู่กับหินก็เลยต้นเล็ก อันนี้ก็เป็นพืชพันธุ์อีกชนิดหนึ่งครับ จะมีดอกกลมๆ สีเหลืองอมเขียว ใบมีรสเปรี้ยวๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเถา ต้นกลิ้งกลางดงหรือว่าว่านพระฉิม ส่วนอันนี้ก็เป็น ต้นไม้แคระ ขึ้นอยู่กับหินเป็นต้นไม้ที่มีโขดสวย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเปาะหอม เปาะหอมนี่กินได้ครับ ใบจะมีกลิ่นคล้ายๆอารมณ์แบบสมุนไพรครับ เอาไปจิ้มน้ำพริกกินได้ เอาไปยำหรือว่า หั่นชุบแป้งทอดได้ครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ